สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ กลับมาอีกแล้วกับ Paladins เอ่อวันนี้ผมพูดตรงๆผมหมดมุกว่าไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดี อ่าถ้าเล่นต้องจัดการ์ดก่อนเนาะแต่ไม่รู้เล่นอะไรก็หาห้องไปก่อนแล้วกันหาห้องนำไปก่อนแล้วเล่นตำแหน่งเติมดีกว่าเออ ไม่รู้เล่นอะไรดีนะหมดมุกจะเล่น <laughs> หมดมุกแล้ว ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรแล้ว เออมาอ่าเออ <laughs> อะไรดี เออ เดทนะขอลองจัดการ์ดเดทดีๆหน่อยดิเออ เฮอร์ ฮาพูน เฮดว่าฮาพูน slow down movement speed อืมฮึ generate ammo harpoon reduce cooldown of harpoon heal hit enemy with harpoon ไม่มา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 เขาให้ ขว้างหอกโดนได้กระสุนคืนห้านัดนะฮะ แล้วก็ broadside ไม่พอพอปับปับ เรียบอดนะห้าแล้ว knockback reduce cooldown harpoon ไม่ต้อง heal ปุ๊บปุ๊บแล้วก็อีกสองใบ increase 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 เอ่อเอานี้หนึ่งแล้วก็ เพิ่มกระสุน โอเค เอ่อ บอดไซ อย่างละสี่แล้วก็เพิ่มกระสุนเต็มตรงนี้ เอ่ออย่างนี้ โอเค save Abyss Cannon ตอนนี้ต้องหาห้องให้เจอก่อน เจอไหม จะเจอไหมเนี่ย อุ้ยบ่นเจอปั๊บ มันต้องอย่างนี้สิวะ
Team Deathmatch.
ทีม
Choose your champion.
เอ้า แล้วแม่งแย่งเดทกูไป โอ้อุตส่าห์นั่งจัดการ์ดอะไรวะ นั่นตัวอะไรดีอะถ้างั้นนะ <laughs> ไม่รู้เล่นอะไรดีเลย ไปไม่เป็นเลยโว้ย เออขอวาทูแล้วกันนะ
Vatu.
Get ready for some low quality gameplay ได้เลยบอกเลยผมเล่นไม่เป็นหรอกไอ้วาทูแต่แค่อยากจะเล่นเฉย
Customize your champion.
มันมี skill แล้วบ้างยังไม่รู้เลยจำไม่ได้ไม่ตั้งแต่ตัวมันเข้ามันเพิ่งเล่นไปรอบเดียวเอง <laughs> ขอเช็ค skill แป๊บนะฮะ ปาคุณนายสามอันนะละสามร้อย ยังไปขี่เจ็ดสิบห้า unit นะฮะคลิกขวาเป็นปาระเบิดสามลูก projectile ติด target ระเบิดตับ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  กด Q คือ warp หาฝ่ายตรงข้ามสองร้อย damage กดอีกรอบภายในภายในสี่วิ อ่าฮะ เอ้า มีคน dodge <laughs> โอเค มีคนไม่เล่นนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปจัดการ์ดมาทูเลยแล้วกัน
Vatu.
เออ dash direction of your movement input โอเค เออ จัดทันไหมเนี่ย เพิ่มระยะ ambush radius effectiveness damage of ambush ambush to each enemy in chain damage you take after ambush end apply to enemy in chain เฮ้ย warp แล้วได้ damage แล้วก็ warp แล้วถึกนี่ Amulet แอปขวานะจัดไม่ทันด้วย
Team Deathmatch.
ก็ยังเป็น team deathmatch อยู่ว่าจัดการ์ดไม่ทันอย่างนี้ก็
Select a champion.
กดสดไปเลยแล้วกัน
Customize your champion.
กดมาอย่างมั่นใจฮะ
Vatu.
เล่นไม่เป็น <laughs> Low quality gameplay แน่นอน skin Battle Pass ที่แล้ว ไม่ใช่ skin pass skin ไออีเวนท์ที่แล้วปะ เออ ที่แล้วนู่น
I do not fear the dark.
<laughs> ถอดหน้ากาก โอ้โห skin แม่งแค่มีทองมีแค่ถอดหน้ากากจริงๆนะเนี่ย <laughs> เป็น limited ซะด้วย <laughs> Mastery หนึ่ง โอ้โห mastery ห้าสิบ mastery สามแปด น่ากลัวนะไอโดก็อต ปืนมันแบบฆ่าคนง่ายมาก ยิงตัวละนัดสองนัดก็ตายแล้ว เราอยู่เป็นซีรีส์โอ้โห ฮิวหญิงหญิงฝั่งเราเนาะ ต้องอยู่ใกล้ๆร่างสองเราปลอมมันถึงจะได้ฮิวแล้วก็มีกรูเวอร์ น่าสนใจฝั่งเขาก็ฮิวสองเป็นฟิวเรียกับซีริส เอาว่า ตำแหน่งเหมือนกันนะฮะเป็น damage สอง heal สอง
In a mad world,
flank หนึ่งเหมือนกัน
only the mad are sane.
อาวุธเกตที่เราใช้ <laughs> ใช้ได้อยู่อันเดียวด้วย Omnipresent ของปลาทีละสามอัน
Five, four,
ลด cooldown ไปแล้วกัน
three,
แล้วก็วิ่งเร็ว
two, one.
Proper tools make for a job well done.
Let the battle begin.
ulti วัตถุนี่คือกดค้างแล้วก็ไอ้นี่ปะจำไม่ได้ละ
Prepare for battle.
เรา ระยะอาวุธเราใกล้นะฮะเรา นี่ไม่ได้
An enemy has drawn first blood.
ร้อยไปไม่ได้
Enemies behind.
warp หนีมาก่อน <laughs> warp หนีมาก่อน
I could use you, healer.
อ่าโอเคเราต้อง warp แล้วหันหลังเนาะ
Here I am.
I might have
Thank you.
ไปแล้วโอ้ยไปไม่ทัน
asked
<laughs> หนีไม่ทันโดนธนูปักมาหลังแอ่นเลย
You cannot kill a shadow.
อ่าเอา ฆ่าได้แล้วเลือดเด้งเออ เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวอยู่เหมือนกัน โหตาย <laughs> พุ่งไม่ให้เขาฆ่า
Hesitation.
โอ้ย
You face death.
โอ้ย ลืมไปว่ามัน warp รัวๆได้นี่หว่าเออ warp ชิ่งได้ มัน warp เป็นชิ่งได้เนาะลืมไป
Enemy killing spree.
Not yet. On the flank, I am healed.
โอ้ย หนีไม่ทัน
I return from the shadows.
มันพุ่งรัวๆ แบบไอ้นี่ไม่ได้อะไอ้โคงะไม่ได้อะมันแบบพุ่งแล้วมันต้องมี cooldown แป๊บหนึ่ง ulti ทำอะไรได้นะ ชาร์จแปดร้อย damage โอเค พุ่ง stun
Here I am.
Enemy rampage.
โอ้ย low quality gameplay จะจัด
Where are
โอ้ย
No. Your light flickers. Enemy flanking.
นี่หลอยหลอยหลัง โอ้
Thank you, healer.
โอ้
You cannot kill a shadow.
อืม <laughs> อัพสุดเลยวิ่ง
Better spend these credits soon.
เร็ววิ่งเร็วมาก
My light flickers.
Enemy double kill.
ยืดยืดยืดเฮ้ย
On the flank.
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
I am healed.
เฮ้ย
I have eyes everywhere.
I have eye everywhere โอ้แม่งล็อกเป้า
I could use you, healer.
<laughs> โอ้ย
You must not take life for granted.
<laughs> ว้าร์ปมาก่อน ว้าร์ปใส่เพื่อนชุบชิ่งชิ่งไป ชิ่งไปก่อน
Show them no mercy.
โอ้เขาเปิด ulti นะฟิวเลีย damage เขาแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออ
Thank you.
แรงจริง <laughs> ไม่อย่างงี้
You face death.
My light flickers.
โอ้โต
I must leave this place. Fear.
โอ้ shit โอ้ เอ้า ถอยมาโดน
I return from the shadows.
ถอยไปโดนเสาไว้นี่ แถวเป็นถอยไปโดนแท่งไฟฟิวเลียเนี่ย โอ้ อะไรวะ
Where are they?
โอ้ย
Your light flickers. I am healed.
โอ้ว้าไปทัน
Great service.
โดนประเริด สถานการณ์ตอนนี้เรานำอยู่เจ็ดแต้มนะฮะ น่ารักอยู่ <laughs>
I return to the shadows.
เอาฮะ <laughs>
You cannot kill a shadow.
เข้ามาทำไมวะเนี่ย โดดเข้าไปตายชัด
Not yet.
ๆเฮ้ย ว้า โดดเข้าไปตายรัวเกินไปแล้ว
Enemy double kill.
โอ้ย <laughs> เกิดไวมาหน่อย
I return from the shadows.
skill cooldown ไม่ทันนี่หว่าลืม
No.
เมื่อกี้พยายามจะเดินไป blink ใส่เซริส <laughs> เสียจังหวะที่เป่ง
I have eyes everywhere.
โอ้โหเกือบ นำอยู่นะฮะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้ อ้าวมัน blink ไม่ได้เหรอเมื่อกี้ก็ blink วะงงว่ะอะไรวะ <laughs> ไหนบอก blink ใส่ตัวไม่ซ้ำได้เรื่อยๆเมื่อกี้ blink ไปหน้าไหม้เลย โอ้ย
Thank you, healer.
Show them no mercy.
โอ้โห
Hesitation.
แรงจัด
You cannot kill a shadow.
โดนระเบิดไปสองลูก ไม่แรงให้มันรู้ไปสิ
Your light flickers.
Enemy killing spree.
Is the end?
Kill.
นี่เอาว่ะ เฮ้ย สวยอยู่เมื่อกี้ วาร์ปชิบชับชิบชับ โอ้ชิต
I am healed. This too shall pass.
ตึดึนตึดึนตึดึน
Not yet.
เฮ้ย ไปแล้ว
I return
โอ้ยหนีไม่ทัน
to the... I return from the shadows.
I return from the shadow
Thank you, healer.
โอ้ยเกิดมาจะตายแล้ว <laughs> หนี ขอบคุณครับสำหรับ healer
Your light.
โชกโชกเข้าไปโอ้โชกโชกโอ้ยเกือบ เกือบโดนคาเคนเมื่อกี้
Fall to pieces.
Show them no mercy.
ไป เอาหน้ามารับระเบิด
Victory.
<laughs> โอ้ย
I guess I am great. If you guys
รู้สึกว่าคลิปนี้ ไม่ค่อยได้พูดเลยวะ <laughs> ไม่ได้พูดแล้วตั้งใจเล่นนิดนึงนะฮะ <laughs> มันต้องตั้งใจเล่นนิดนึง <laughs> ไม่ค่อยเฮนี่เท่าไหร่ไม่ค่อยได้พูดตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นสุดๆเลย ตัวเล่นยากอะ สี่หมื่นแปด damage ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว เฮ้ยเอาว่ะมีคนกดไลค์ นี่เรากดไลค์ให้ทุกคนเลย สี่หมื่นแปด เก้า kill assist หก ตายสิบห้า <laughs> ก็ ไม่แย่อย่างที่คิดนะฮะ เออ ก็ยังยังพอได้อยู่นะ <laughs> โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับผม